ย้อนเหตุการณ์ไปเมื่อบ่ายวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ เพื่อนร่วมงานของนายประภาสบุญทวีวัย สี่สิบสาม ปี หัวหน้าสถานีอนามัยบ้านระวะตำบลระวะอำเภอระโนดจังหวัดสงขลา สังเกตเห็นความผิดปกติของเพื่อนร่วมงาน เพราะเขาไม่เคยขาดงานโดยไม่บอกกล่าว ต่างจากวันนั้น ที่แม้เวลาบ่ายแล้วแต่กลับไม่เห็นแม้แต่เงาของหัวหน้าสถานีอนามัยคนขยันคนนี้ เพื่อนร่วมงานจึงเดินทางไปยังบ้านพักเลขที่ หนึ่งหกสอง หมู่แปด ตำบลชิงโคอำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลา ก็พบกับภาพที่ชวนตะลึง เมื่อเพื่อนร่วมงานถูกฆ่าตายอยู่ภายในบ้านพร้อมภรรยาและลูกชายรวมห้าศพ หลังได้รับแจ้งเหตุ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เดินทางมายังบ้านหลังเกิดเหตุ โดยสภาพภายในบ้านแม้แต่ตำรวจเองก็ยังต้องตกตะลึง เมื่อพบสี่ศพห้อยเรียงอยู่กับราวบันไดทางขึ้นชั้นสอง ศพแรกคือนายประภาสเจ้าของบ้านส่วนอีกสามศพเป็นลูกชาย ประกอบด้วยเด็กชายกัปปนาทบุญทวีอายุ